ครับท่านมาจากสามโรงเรียน จากสองคอนพิทยาคมยกมือขึ้นครับสองคอนพิทยาคม โอ้มากทีเดียว นะครับขอบคุณครับ โรงเรียนที่สองสามัคคีรถไฟครับ เด็กโตพอสมควรสามัคคีรถไฟและสุดท้ายคงจะเป็นของทางเอกชนเพราะใช้คำว่าราชอุทิศ โรงเรียน ลุงถ่อนราชอุทิศครับ อ๋อครับ สามโรงเรียนนะครับ ผมเป็นคณะอนุกรรมการเงินอุดหนุน ทุกครั้งที่โครงการของพระคุณเจ้านะฮะไปในฐานะผมเป็นอนุนี่ไม่เคยตัดงบประมาณนะฮะ ไม่เคยถามอะไรมากผ่านทุกครั้ง นะฮะเพราะเชื่อมาหลายปีในความเป็นคุณภาพ นะครับ มีนิดหนึ่งพอดี เป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสได้มาเปิดนะโครงการดีๆอย่างนี้ ในชีวิตผมสามสิบกว่าปี เรียนพวกเราเลยครับเงยขึ้นมา จะเจอแต่สีกากีกับสีขี้ม้า ก็คือทหารตำรวจ เพราะในชีวิตจบกฎหมายมารับผิดชอบด้านการปราบปรามยาเสพติดมาตลอด นานๆจะมีโอกาส มาเจออย่างพวกเราวันนี้นะฮะ ซึ่งน้อยครั้งนักที่มีโอกาสได้มาเจอ คราวนี้ไม่ใช่สีขี้ม้าสีกากีแต่เป็น สีขาว ไม่ว่าจะสีเหลืองสีแดงก็ตามขอให้เราสวมเสื้อสีเดียวกัน นะฮะ โชคดีที่มีโรงเรียนสามัคคีรถไฟประเทศไทยตอนนี้ที่ต้องการมากๆคือความสามัคคีนะเพราะเราดูจากวิกฤตอุทกภัยตอนนี้นะฮะ หลายคนในผู้นำของรัฐบาลหรือฝ่ายค้านก็ตามก็มาร่วมสามัคคีกันที่จะช่วยถึงจุดวิกฤต คนไทยจะช่วยเหลือกัน ขอเวลานิดเดียวครับ
Threat has been detected.